ทุกคนเชื่อไหมว่าหัวหินเนี่ยไม่ได้มีดีแค่อาหารทะเล แต่มีร้านบุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่างที่คนพื้นที่เนี่ยแนะนำมีวัตถุดิบให้เราเลือกมากมายถึง
แต่ ที่
160 รายการวันนี้ขอพามาอร่อยกันที่ร้านบุฟเฟ่ที่เปิดตั้งแต่เที่ยงถึงตี
วัน
5อย่างสุกี้ตีหม้อเข้ามาร้านเขานี่ใหญ่มากมีที่จอดรถกว้างขวาง
ซึ่ง
ขอพูดถึงราคาบุฟเฟ่กันก่อนเลยผู้ใหญ่จะราคา 348 บาทรวมน้ำ refill แล้ว ส่วนน้องๆหนูๆที่สูงไม่ถึง 90 เซนเนี่ยกินฟรี และสูงไม่ถึง 120 เซนเนี่ยราคา 174 บาท ซึ่งราคาเนี้ยรวมทุกอย่างแล้วไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนเด็กโตที่สูง 120 เซนขึ้นไปคิดราคาผู้ใหญ่ และขอพาทุกคนมาดูบาร์อาหารที่มีให้เราเลือกแบบละลานตาหมูหมักไก่หมักต่างๆ
หมู
เขาหมักมาได้ถึงเครื่อง บาร์ผักสดมีให้เลือกหลากหลายชนิด ลูกชิ้นฟองเต้าหู้ของโปรดของน้องๆหนูๆ รวมไปถึงซีฟู้ดแบบจัดเต็มมีให้เลือกตักกันได้ไม่อั้นและสาวกเนื้ออย่างพวกเราเนี่ยต้องถูกใจกับเนื้อสไลด์ที่มีให้เราเลือกได้หยิบ
และ
มีทั้งเนื้อ 3 ชั้นสันคอเนื้อออสเตรเลียและ ribeye จุ่มลงไปในน้ำซุปที่มีให้เราเลือกถึง
จุ่ม
4 แบบ มีทั้งซุปน้ำใสซุปต้มยำที่เราเลือกมาเป็นซุปน้ำดำและซุปหม่าล่า กินคู่กับน้ำจิ้ม signature ของทางร้านที่มีชื่อว่าน้ำจิ้มหม้อแตกหอมพริกหอมข้าวคั่วกินคู่กับเนื้อเนี่ยฟินดีจริงๆหรือจะเลือกอร่อยกับทั้ง
จริง
4 น้ำจิ้มเขามีบาร์ให้เราตักกันได้แบบเต็มที่ มาดูทางด้านหมูนี่เขาก็จัดเต็มไม่มีน้อยหน้า ทั้งสันนอกสันคอ 3 ชั้นและเบคอนจุ่มลงไปในน้ำซุปหม่าล่าหอมๆซึ่งตัวน้ำซุปหม่าล่าเนี่ยจะเพิ่มเงิน
จุ่ม
28 บาท กินคู่กับน้ำจิ้มวัยเก่าที่ถือเป็นอีกหนึ่งสูตรเด็ดมีความหวานนิดเผ็ดหน่อยอร่อยเข้ากัน
จะ
และถ้าชาบูยังไม่สาแก่ใจขอให้เพิ่มเตาย่างในราคา 58 บาทย่างเบคอนหอมๆลงไปเกรียมนิดๆราดด้วยน้ำจิ้มลงไปแบบแน่นๆ
บาท
ถือเป็นความฟินที่ 10 คะแนนเต็มเนี่ยไม่มีหักเลย และตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเนี่ยจัดไปกับหอยนางรมหรือจะกินคู่กับปลาหมึกกุ้งและแซลมอนดอง ในราคาช็อตละ 79 บาทแซ่บถึงใจ อาหารญี่ปุ่นที่ขาดไม่ได้เลยคือซูชิที่ปั้นกันสดๆ ใหม่ๆ เติมของกันตลอดเวลา ยังมีของกินเล่นที่น่าจะถูกใจคนรักของทอด มีทั้งหมูทอดไส้กรอกทอดเฟรนช์ฟรายเมนูเส้นๆ อย่างขนมจีนแกงเขียวหวานรสชาติเข้มข้น มาม่าผัดรสชาติจัดๆซูดได้สนุกท้ายด้วยบาร์ของหวานที่มีให้เราเลือกตักอีกเพียบเลย
ปิด
ทั้งซาลาเปาไส้หวานต่างๆ ขนมปังปิ้งแพนเค้กป๊อปคอร์นน้ำแข็งใสไอศครีมและน้ำปั่นอย่างสลัดชี่ รวมไปถึงน้ำอัดลมชานมไข่มุกที่สามารถนั่งกินกันได้ตลอด 1 ชั่วโมง 30 นาที ที่ร้านเขาก็มีโต๊ะรองรับมากกว่า 30 โต๊ะ จะมาเป็นกรุ๊ป 120 คน หรือ 2 คน 4 คน 6 คน หรือจะนั่งคนเดียวนี้ก็สำหรับใครที่มาอร่อยกับชาบูแบบนี้กดแชร์กดคอมเมนต์แท็กเพื่อนไว้ได้เลย
มี
กับร้านสุกี้ตีหม้อที่เปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงวันยันตี 5ร้านจะอยู่ที่สี่แยกไฟแดงตลาดนัดไดโนเสาร์หัวหิน แล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye